ค่าวตี้ตัดตอน มาจากค่าวเก๊า 3 หรือ 4 บาทเจ้า เปิ้นยังฮ้องกั๋น ขึ้นต้นหัวต๋าย บ่มีหื้อหัน ตี้สำคัญเปิ้นฮ้องค่าวก้อม ป้อเลี้ยงเมืองใจ๋พิมพ์ไปลวาดอ้อม 60 ปี๋ก่อนเน่อหนอนา สมัยนั้นหนอต๋ามห้างกาดก๊า เปิ้นก็เล่าอู้ตึงเมืองสมัยนี้ อ้ายอ้ายคำเหลือง ยังเบื่อกำซ้ำตวยคนไต ยังเบื่อกำซ้ำตวยคนไตแลนายเฮย